ถ้าชอบเรื่องราวที่มีสาระหาฟังยาก เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง kanalab สวัสดีครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รู้ในวันนี้ คือที่มาต้นทานแห่งทรัพย์สินส่วนพระองค์ ในสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ซึ่งถือว่าเป็นที่มาของทรัพย์สินมหาศาล แห่งราชสกุลมหิดล เป็นบทความโดย รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ คุณหญิงวนิตาดิษฐิยนต์ โดยมีใจความที่น่าสนใจตอนหนึ่งว่า สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา ทรงเป็นเจ้านายฝ่ายในที่ทรงมีทักษะเฉพาะองค์ แตกต่างจากเจ้านายฝ่ายในองค์อื่นๆโดยมากในสมัยรัชกาลที่ห้า คือโปรดที่จะแสวงหาวิธีเพิ่มพูนพระราชทรัพย์ที่ทรงมีอยู่ ทั้งพระราชมรดกจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมชนกนาถ ซึ่งก็มากพอที่จะดำรงพระชนชีพได้อย่างสบาย บวกกับเบี้ยหวัดในฐานะพระภรรยาเจ้าในรัชกาลที่ห้า และยังมีเงินพิเศษที่ได้รับพระราชทานให้เมื่อพระองค์ประสูติพระราชโอรสธิดาแต่ละองค์ ซึ่งเงินรายได้เหล่านี้แม้ว่าจะเป็นจำนวนมาก แต่ก็ทรงขวนขวายที่จะขยายพระราชทรัพย์นั้นให้ออกไปมากยิ่งขึ้น ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา นับว่าเป็นพระภรรยาเจ้าในรัชกาลที่ห้าเพียงพระองค์เดียวที่ไม่ทรงนิยมสะสมเครื่องเพชร พระองค์ทรงนิยมที่จะนำพระราชทรัพย์ของพระองค์ลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน โรงสี ตลาด ปล่อยให้เช่า ปล่อยเงินทุนให้นายทุน เพื่อนำไปใช้ลงทุน แล้วเก็บดอกผลมาเป็นส่วนหนึ่งของกองพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพราะด้วยในรัชกาลที่ห้านั้น ที่ดินยังมีราคาถูก แต่คนส่วนมากในเมืองหลวง ไม่นิยมซื้อที่ดินมากเกินกว่าที่อยู่อาศัยของตน เพราะที่ดินในเมืองถ้าไม่ใช่ที่สวนหรือนา แล้วก็นึกไม่ออกว่าจะซื้อมาทำประโยชน์อย่างใดได้ แต่สมเด็จพระพันวษาเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ด้านอสังหาริมทรัพย์ จึงทรงเล็งเห็นว่าที่ดินแห่งใดอยู่ในทำเลดี เช่นทำเลค้าขาย ก็โปรดให้มีธุระจัดการซื้อถวาย หรือรับจำนองจากเจ้าของที่ดินนั้น แต่ด้วยพระฐานะของเจ้านายฝ่ายใน สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา ทรงมีขีดจำกัดมากมายจากกฎมนเทียนบาน ไม่ให้ทรงทำธุรกรรมการเงิน หรือแม้จะติดต่อกับบุคคลภายนอกได้สะดวกนัก แต่ก็ไม่ได้ทรงย่อท้อ ทรงแสวงหาทางจนพบ ตัวแทน หรือเรียกอย่างปัจจุบันก็ทำนองว่า นอมินี คือผู้ถือสินทรัพย์แทนเจ้าของในการจัดการบริหารทรัพย์สินนั้นๆ เพื่อทำการแทนเจ้าของ และโปรดให้บุคคลนั้นบริหารจัดการทรัพย์สินส่วนพระองค์เพื่อความคล่องตัว แต่พระองค์ก็ทรงกำกับดูแลอยู่อีกทีหนึ่ง ซึ่งตัวแทนท่านที่หนึ่งคือท่านผู้หญิงเอี่ยมซึ่งเป็นคนซื่อตรงจงรักภักดีเมื่อได้เงินที่มาขอรับพระราชทานไปทำผลประโยชน์แล้วก็ส่งคืนทั้งต้นและดอกไม่เคยขาดหายเลยสักครั้ง จึงเป็นที่ไว้วางพระทัยให้ดำเนินงานต่อไปเพื่อเพิ่มพระราชทรัพย์นี้ขึ้นโดยตลอด โดยท่านผู้หญิงเอี่ยมเป็นภรรยาเอกของเจ้าพระยาอภัยราชาเมื่อครั้งยังเป็นพระยาอินทราธิบดีปลัดทูลฉลองกระทรวงนครบาลในสมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งมีเรื่องเล่าว่าหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้สำเพ็งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ แล้ว รัชกาลที่ห้า ทรงมีพระราชดำริให้สร้างถนนทรงวาดเป็นถนนเลียบแม่น้ำจากท่าราชวงศ์ไปถึงวัดปทุมคงคาเมื่อสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าทรงได้ทราบข่าวนี้ก็เสด็จไปทอดพระเนตรพื้นที่ที่ถูกเพลิงไหม้ทรงต้องพระทัยที่ดินแปลงหนึ่งที่สำเพ็งเมื่อทรงทราบต่อมาว่าเป็นที่ของพระยาสารสินสวามิภักดิ์จึงมีรับสั่งให้ท่านผู้หญิงเอี่ยมไปเป็นผู้ติดต่อขอซื้อที่ดินพระยาสารสินได้แจ้งกับท่านผู้หญิงเอี่ยมว่าเป็นที่ดินที่รับจำนองมาในราคา สองพัน บาทแต่ยินดีถวายให้แล้วแต่จะประทานราคาซึ่งสมเด็จพระพันวษาพอพระทัยเป็นอย่างยิ่งจึงประทานค่าที่ดินให้เป็นเงินมากกว่าค่าที่ถึงสิบเท่าคือ สองหมื่น บาทพร้อมรับสั่งผ่านท่านผู้หญิงเอี่ยมว่าขอบใจหมอมากแต่วันนี้ต่อไปถ้ามีธุระเรื่องเงินก็ให้แม่แพรเข้ามาเถอะเงินของฉันก็เหมือนเงินของหมอเหมือนกันแบ่งกันกินกำไร ซึ่งแม่แพรภรรยาของพระยาสารสินสวามิภักดิ์ผู้นี้ต่อมาก็คือตัวแทนคนที่สองที่คอยบริหารจัดการทรัพย์สินส่วนพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนานั่นเองคุณแพรภรรยาของพระยาสารสินสวามิภักดิ์หรือเทียนฮี่สารสินเริ่มต้นด้วยการเข้ามาเป็นตัวกลางติดต่อซื้อขายที่ดินย่านสำเพ็งถวายและยังสามารถทำธุรกิจให้เจริญเติบโตได้มากกว่าท่านผู้หญิงเอี่ยมเคยทำมาก่อนนอกจากนี้แล้วสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนายังทรงรอบคอบรัดกุมทางด้านกฎหมายจะซื้อขายหรือรับจำนองที่ดินก็ทรงทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนทุกครั้งเมื่อซื้อหรือรับจำนองที่ดินก็ต้องมีโฉนดเป็นหลักฐานอย่างรัดกุมไม่เปิดโอกาสให้มีช่องโหว่จนเกิดการโกงหรือบิดพลิ้วได้ในภายหลังที่ดินที่มีหลักฐานครบถ้วนนี้จึงเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ต่อมาอย่างครบถ้วนจนถึงปัจจุบันและนับตั้งแต่นั้นคุณแพรจึงเริ่มเข้านอกออกในพระตำหนักของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาเพราะในเมื่อมีสามีเป็นคนไทยเชื้อสายจีนคุณแพรจึงรู้จักมักคุ้นกับชาวจีนเป็นจำนวนมากจึงเห็นเป็นโอกาสที่จะเป็นนายหน้ารับราชทานเงินส่วนพระองค์ไปให้พ่อค้าและบรรดาเถ้าแก่โรงสีหลายสิบโรงบริเวณคลองรังสิตได้กู้ยืมเพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจทำให้มีรายได้ทั้งดอกเบี้ยและเงินต้นที่ลูกหนี้ผ่อนชำระกลับมาถวายสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาเป็นจำนวนมากเพิ่มพูนพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้มีมากขึ้นอีกหลายสิบเท่าตัว ซึ่งนอกจากที่ดินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้ว สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนายังทรงทำธุรกิจการเกษตร เนื่องจากทรงเป็นเจ้าของที่นาที่จังหวัดปทุมธานีเป็นจำนวนมาก แทนที่จะให้คนเช่าทำนา ซึ่งได้ราคาที่เช่าน้อยนิด หรือปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ ก็ทรงสร้างโรงสีข้าว รับสีข้าวจากนาของพระองค์เอง และยังรับสีข้าวให้จากนาที่อื่น เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้อีกด้วย แล้วยังมีเจ้าพระยาวรวงศ์พงษ์พิพัฒน์หรือหม่อมราชวงศ์เย็นอิสระเสนา เป็นผู้ดำเนินการเปลี่ยนเครื่องจักรสีข้าวให้ทันสมัยขึ้น เพื่อจะได้ข้าวเป็นจำนวนมากกว่าที่อื่นๆ ซึ่งวิสัยทัศน์ทางด้านธุรกิจนี้ไม่ได้หยุดนิ่ง แม้เมื่อพระองค์ประชวรในช่วงปลายรัชสมัยของรัชกาลที่ห้า ต้องเสด็จไปรักษาพระองค์อยู่ที่ศรีราชา สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา ทรงเห็นว่าที่นั่นมีผ้าทอพื้นบ้านสวยงาม ก็ทรงหัดทอจนทำเองได้ แล้วนำออกจำหน่ายตามราคาเมื่อเสด็จกลับพระนครแล้ว มาประทับที่พระตำหนักสวนหงส์ในพระราชวังสวนดุสิต ก็ทรงนำหูกทอผ้ากลับมาด้วย จากนั้นทรงจัดตั้งกองทอขึ้นตรงต่อพระองค์เอง จากการผลิตผ้าทออย่างเป็นล่ำเป็นสัน ถึงขั้นทรงหาผู้เชี่ยวชาญที่สำเร็จการทอผ้าจากญี่ปุ่นมาเป็นที่ปรึกษา ผ้าทอดังกล่าวนี้เป็นที่นิยมกันมาก จนเมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว จึงได้เลิกผลิตไป เงินส่วนที่ได้รับพระราชทานในฐานะพระภริยาเจ้าที่เคยถูกเก็บไว้ในซอง ต่อเมื่อจำเป็นจึงจะทรงใช้ ความจำเป็นเรื่องหนึ่ง คือเมื่อต้องส่งพระราชนัดดาเล็กๆสามพระองค์ให้ไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ เพื่อให้พ้นจากคลื่นลมแรงจากการเมืองไทยหลังปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั้นเงินในซองเหล่านั้นได้ถูกฉีกออกมารวบรวมเพื่อใช้เป็นค่าเดินทางและค่าที่อยู่อาศัยในต่างแดน ซึ่งทุกพระองค์ก็ไม่ได้ทรงใช้ชีวิตอย่างหรูหรา เพราะพระตำหนักที่โลซานนั้นก็เป็นเพียงที่พักเล็กๆ อาศัยเพียงพอสำหรับแม่และลูกๆทั้งสามคน และสุดท้ายนี้ สมดังที่สมเด็จพระบรมราชสวามี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ได้เคยกระเซ้าสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาว่า ด้วยพระราชวิสัยทัศน์ในการทำธุรกิจในด้านอสังหาริมทรัพย์ และการลงทุนต่างๆนี้ จะทำให้สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา เป็นพระภริยาเจ้าที่ทรงมีพระฐานะร่ำรวยเป็นอย่างยิ่ง แล้วถึงแม้จะเป็นจริงดังกล่าวนั้น ที่พระองค์ทรงเก็บสะสมพระราชทรัพย์เอาไว้มากมาย โดยเฉพาะที่ดินใจกลางเมืองกรุงเทพ ซึ่งในปัจจุบันนี้มีมูลค่ามหาศาล แต่พระองค์ก็ไม่ได้ทรงใช้จ่ายอย่างมหาเศรษฐี ทรงระมัดระวังเรื่องเงินทองใช้อยู่อย่างพอเพียงเสมอมา ด้วยพระราชทรัพย์เหล่านี้ที่พระองค์ได้ทรงเก็บรักษาไว้อย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ เมื่อเวลาล่วงเลยมานับร้อยปี ที่ดินในแหล่งสำคัญสำคัญในกรุงเทพที่ทรงสะสมไว้ ตั้งแต่ราคาเพียงไม่กี่ร้อยกี่พันบาท ก็เพิ่มมูลค่ามากขึ้น เป็นพันเป็นหมื่นล้าน ตกทอดจนมาถึงเหล่าพระทายาทในราชสกุลมหิดล รวมถึงพระราชปนัดดา ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่สิบ ในปัจจุบันนี้ ด้วยพระราชวิสัยทัศน์ในสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา นั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่า นึกถึงประวัติศาสตร์ นึกถึง kanalab ช่องประวัติศาสตร์ เพื่อคนรักประวัติศาสตร์